โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงที่น้ำตกเพียงดินแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศน้ำตกคร่าวๆนะครับผม โอเคคือเมื่อกี้ทางชันมากนะครับคือมัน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  ทางตรงนี้มันคือมันสิ้นสุด คือมันสิ้นสุดเอ่อมันสิ้นสุดถนนแบบนี้ถนนลาดยางนะครับผมตรงนี้แล้วแบบแม่งโคตรชันนะกระเป๋ากระเป๋าแก๊ปหล่นนะครับแล้วแบบ ดูดิ แม่งเป็นรอยหมดเลยอะ <laughs> คือไม่เคยไม่ชินทางไงแบบมาเฮ้ยแบบมันสูงมากอะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมดู โอ้โหเปื้อนหมดเลยโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปชมน้ำตกเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกเพียงดินนะครับผม อันนี้นะครับผม มาคนเดียวก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนี่นะครับน้ำตกเดี๋ยวผมจะ พาลงไปชมข้างล่าง นี่นะครับโอ้โห นะครับ สีโคตรสวยเลยอ่ะ นี่นะครับผมน้ำตกเพียงดิน ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ โอ้โหเดี๋ยวผมจะเฮ้ยบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผมบรรยากาศดีมากๆเลย ดูทางลงไป ผมน่าจะไม่ลงนะเพราะว่าผมมีอีกหลายที่อยู่ที่จะไปนะครับผมเพราะว่าผมมาไกลมากๆเลยนะครับ ดู คือ เฮ้ยแจ่มอ่ะเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับผม ลงไปดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็ มีคนก็มีคนอยู่นะครับผมแต่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็เด็กๆนะครับผมเด็กๆมากับผู้สาวหรือเปล่านี่อียะ มากับผู้สาวหรือเปล่าเนี่ย ถ้าบ้านพวกน้องๆนะไม่รู้ว่าเพื่อนหรืออะไรน่าจะเพื่อนนะครับผม โอเคนี่นะครับผมนี่ก็คือน้ำตกเพียงดินนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะเพราะว่าเสียง บรรยากาศรอบๆมันดังแรงมากเลยนะครับผม คือผมจะอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับผมเพราะว่า กว่ากว่าจะค่ำก็อีกนานเนาะไม่รู้ว่าจะไปไหนบ้าง คือเมื่อกี้ก็ไป หลังจากที่ลงมาจาก ถนนลอยฟ้าภูหลวงนะครับผมก็คือ ก็ตรงดิ่งมาตรงนี้เลยนะครับผมว่าจะไปภูป่าภูป่าป่อนะเมื่อกี้ แต่ที่แน่ๆเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ คือผมขับมามันมันไม่มีแดดเลยอะ เฮ้ยคือมันไม่มีแดดอะผมบอกเลย เหมือนฝนจะตกอ่ะแต่ขออย่าตกเถอะ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆแค่นี้เลยเนาะเพราะว่าผมกลัว memory card ผมเต็มนะครับผม โอเค แค่นี้พอ โอเคไปเราขึ้นไป โอเคนะครับผมโอ้ยปวดเยี่ยวคือแบบปวดเยี่ยวมากตอนนี้ อดมานานนะครับผม โคตรชันเลย แต่เมื่อกี้ที่ขับรถขึ้นมาแม่งชันกว่าอีก ไปครับโอเค โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนหินผางามแล้วนะครับผม โอเค คือห่างกันกับน้ำตกมันไม่ไกลนะครับผมขับมาแป๊บเดียวนะครับผม ขับมาแป๊บเดียวก็ ถึง สวนหินเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แหละเนาะผมจะไม่ได้อยู่นานนะครับผมไปที่อื่นด้วยเนาะ โอเค